พี่เฉินเล่นกับหนูแดงหน่อยค่ะ สองตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยหลังอานนะคะ สีแดงเม็ดมะขาม รักกันค่ะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ พี่เฉินหลงกับน้องหนูแดงค่ะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ พี่เฉินหลงอายุปีครึ่ง น้องหนูแดงอายุ3 เดือน เป็นพันธุ์ไทยหลังอานสีแดงเม็ดมะขามค่ะ